สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอันตรายมากเกือบขิตฝูงต่อรุมต่อยแพ้รุนแรงผื่นขึ้นทั้งตัวหายใจไม่ออกเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปถูกฝูงต่อรุมต่อยและเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงถ้าถึงมือหมอช้ากว่านี้มีสิทธิ์เสียชีวิตได้โดยได้ระบุว่าอันตรายระวังระวังด้วยนะเรื่องใกล้ตัวซึ่งในคลิประบุว่าไม่น่าเชื่อว่าจะอันตรายขนาดนี้ถ้าถึงมือหมอช้ากว่านี้มีสิทธิ์เสียชีวิตพร้อมกับสภาพที่ถูกต่อหัวเสือกว่า ยี่สิบ ตัวรุมต่อยเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงมีผื่นขึ้นเต็มตัวต้องใส่ท่อช่วยหายใจหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากโดยผู้โพสต์ได้อธิบายต่อว่าเขาไปดูหน่อไม้แล้วไม่เห็นว่ามีรังต่ออยู่จึงถูกรุมต่อยซึ่งอาการแพ้รุนแรงมากโดนปุ๊บอาการออกทันทีแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกลิ้นแข็งปวดจนน้ำตาไหลโชคดีที่ถึงหมอทันไม่เช่นนั้นอาจถึงชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ